สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube พี่เลิฟรถดั้มเกือบหล่อครับผม มาดูคันนี้ก็เกือบจะออกคล้ายๆ คู่แฝดหรือว่าสีเกือบคล้ายๆกันนะครับ คันนี้เป็นลูกค้าอยู่ชัยภูมินะครับคันนี้ ด้านหลังก็เป็นอำเภอพนมดงรักจังหวัดสุรินทร์ครับ ก็หน้าเลดทั้งคู่ครับ JO8E ทั้งสองลำเลยครับผม นะครับ ตัวนี้ก็มีชุดแต่งเพิ่มขึ้นมาครับลายเกล็ดปลา ตัวกระจกขาอ่อนนะครับ เสียอันจัดให้ครับผม ลูกค้าชัยภูมิครับเป็นหน้าเลดนะครับ คันนี้รอ กระบะขึ้นอยู่นะครับกระบะขึ้นรออยู่ที่น่าจะเป็นอู่เนียนประภาสีครับ นะครับ ลูกค้าออกไปแล้วหนึ่งคันก็ เห็นในการต่อหรือว่าฝีมือในการแต่งรถ ทางอู่เรา ก็เลยจัดเพิ่มอีกหนึ่งคันครับ นะครับงวดก่อนเป็นสิงห์ไฮเทคครับ นะครับแต่งสไตล์มุกน้อยครับ งวดคันก่อนนะครับอันนี้ลูกค้าติดใจ ก็เลยเอาอีกคัน สีก็คล้ายๆคันเดิมครับคันเก่าครับ นี่ คันเดิมไปลูกค้าเห็นการต่อของมุกน้อยดัมซิ่งก็เลยจัดไปอีกคันนะครับคันนี้ลูกค้าชัยภูมินะครับ JO8E งวดก่อนจัด JO8C ไปนะครับท่อลั่น งวดนี้ก็เลยจัด 8E คอมมันเร็วไปเลยครับผม นะ ภายในก็น่าจะรื้อนะครับเอาไปทำ ระบบ VIP นะครับน่าจะประมาณนั้นครับผม นะครับ JO8E คันนี้ก็ถังน้ำมัน200 ลิตรครับ นี่ก็ย่นช่วงเรียบร้อยนะครับเตรียมตัวแล้ว แบตก็ยกขึ้นเรียบร้อยครับเตรียมที่จะใส่ท่อหม้อก๋วยเตี๋ยว สีใบนะน่าจะประมาณนั้นครับผม ส่วนคันนี้ก็รอแคปเลทครับรอขึ้นระบบไฟวิบวับจากลูกค้าอยู่ พนมดงรักจังหวัดสุรินทร์ครับ ราวไฟชั้นล่างขึ้นไปแล้วกระจกก็ใส่รอไปแล้วครับ รอแคปแล้วก็ใส่ราวไฟด้านบนก็น่าจะเรียบร้อยครับคันนี้นะครับ นี่ก็รอแล้วเอาการครับ นี่ก็ GO8E ของมันเร็วนะครับลูกค้าพนมดงรัก เรียบร้อยครับ ก็เหลือแค่ ใส่แคปเลต แล้วก็ขึ้นราวไฟนะครับ จะขึ้นราวไฟก่อนไม่ได้ก็ติดที่แคปเลต เดี๋ยวใส่ยากครับ โอ้คันนี้ สีนี้ก็สวยเหมือนกันนะครับนี่ กระจกนาซาก็คู่หนึ่งข้างหนึ่งก็ตกไปเป็นหมื่นแล้วครับผม ข้างกระจกฝั่งเนี้ย ชุดกระจกนี้ก็เป็นข้างละเป็นหมื่นแล้วครับ นับไปนาซาบานละ100ก็นับไปเลยครับ ตกไปเท่าไหร่กี่บาน ยังไง ระบบไฟคันนี้ก็น่าจะเป็นยาบิตื่นครับ ระบบวิบวับครับ นี่ก็ทางอู่เราครับ ดูงานเนียนฝั่งนี้ครับ ช่างโชคจัดให้ครับ ลายมังกรเดี๋ยวไปดูใกล้ๆครับ ลายสวยมากเลย สวยงามครับ เหมือนจริงมากเลยครับ มีโชคครับผม ไหน สวยงามครับ ตอนนี้เป็นพื้นเหลืองโทนเหลืองนะครับลายจะเป็นโทนสีเหลือง